สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเพจเตาเครปพีพีนะคะ วันนี้จะมา ให้ดูเตาเครปนะคะลูกค้า อันนี้เป็นเตาเครป จากทางโรงงานนะคะ ทางเพจของเรา ถ้าลูกค้าซื้อกับเราลูกค้าจะได้ขาย่างสี่ตัว ไม้พายหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นเกียงหนึ่งชิ้น มีผ้ากันเปื้อนให้ค่ะลูกค้า มีเตาเครปแบบธรรมดากับเปิดฝานะคะ ราคาเท่ากันตัวละพันหก มีสิบสองนิ้วกับสิบสี่นิ้วนะคะลูกค้า อันนี้ตัวนี้ที่เอามารีวิวคือเป็นเตาเครปที่ใช้งานแล้ว แต่ว่าเป็นเตาจากที่โรงงานเรานะคะ อันนี้ อันนี้คือตัวที่ปรับไฟค่ะลูกค้า ลูกค้าสามารถปรับไฟได้นะคะ ว่าลูกค้าจะใช้ไฟสีส้มหรือสีฟ้าสองข้าง อันนี้เป็นไฟวงใน อันนี้เป็นไฟวงนอกค่ะ แล้วก็มีหมุนวาล์ว เตาทางเราขัดหน้าเตาฟรีนะคะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถเอาไปแล้วก็ ไปเผาหน้าเตาใช้งานได้เลยนะคะ ลื่น ไม่มีขรุขระ ไม่มีเส้นนะคะ ไม่มีรอยเส้น ทำให้ขนมไม่ติดเตานะคะลูกค้า สนใจสอบถามได้นะคะที่เพจ เตาเครปมือหนึ่งราคาถูก พี พี นะคะ หรือจะ เป็นเบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สอง ห้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ นะคะลูกค้า ทุกทุกสินค้าเป็นมือหนึ่งนะคะ ผลิตจากโรงงานไทยสแตนเลสนะคะ หรือจะเข้าไปรับที่โรงงานก็ได้ อันนี้เตาขนมครก ขอบคุณค่ะ